โรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อภูมิใจเสนอ นวัตกรรม เล่นกีฬาดนตรี สร้างคนดีศรีโคกหม้อ ด้วย CARE2 Model ความเป็นมา จากการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนพบว่า นักเรียนชอบทำกิจกรรมและชอบการเล่น จึงได้นำกิจกรรมการเล่นกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมดนตรีต้านยาเสพติด มาพัฒนานักเรียน ครอบคลุมด้วยกระบวนการดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมคุณธรรม CARE2 Model เพื่อสร้างคนดีศรีโคกหม้อ ส่งผลให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน มีทักษะชีวิต และตระหนักรู้ที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป้าหมาย นักเรียนได้รับการพัฒนาด้วยกิจกรรมเล่นกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมเล่นดนตรีต้านยาเสพติด ผ่านกระบวนการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมคุณธรรม CARE2 Model ส่งผลให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยง ปัญหายาเสพติด และอบายมุข เห็นคุณค่าและมีความภาคภูมิใจในตนเอง มีทักษะชีวิต มีภูมิคุ้มกันภัยสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการเล่นกีฬาและการเล่นดนตรี มีเจตคติที่ดีต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนในครอบครัว ลด ละ เลิก ยาเสพติด และอบายมุขได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้รูปแบบ CARE2 Model ประกอบด้วยกระบวนการที่ 1 ดูแลช่วยเหลือ และกระบวนการที่ 2 ส่งเสริมคุณธรรม โดยบูรณาการกิจกรรมเล่นกีฬาและเล่นดนตรี ในขั้นกลยุทธ์จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ 1. กิจกรรมเล่นกีฬาต้านยาเสพติด จัดตั้งชุมนุมกีฬาพาเพลิน จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน สนับสนุนให้นักเรียนได้แข่งขันกีฬาภายนอกโรงเรียน 2. กิจกรรมเล่นดนตรีต้านยาเสพติด จัดตั้งชุมนุมสุนทรีดนตรีศิลป์ จัดตั้งวงดนตรีไทย ช่อชัยพฤกษ์ สนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงความสามารถทางด้านดนตรีกับหน่วยงานภายนอก ผลการดำเนินงาน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อ สามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยง ในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด และอบายมุขของนักเรียนได้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล เสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 และได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 2 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา 2567 ปัจจัยความสำเร็จ การศึกษาพฤติกรรมนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ชอบการทำกิจกรรมมากกว่าการเรียน โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย และกิจกรรมที่สร้างความเพลิดเพลิน เนื่องจากช่วงวัยของนักเรียนนั้นชอบการเล่น จึงได้นำรูปแบบการเล่นกีฬาและการเล่นดนตรี มาพัฒนาเป็นกิจกรรมเล่นกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมเล่นดนตรีต้านยาเสพติด โดยนักเรียนได้ให้ความสนใจและมีส่วนร่วมกับกิจกรรมเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ การแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมเสี่ยงติดสารเสพติดและอบายมุขของนักเรียนจำเป็นต้องสร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหา โดยนักเรียนต้องมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง และต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ การเผยแพร่ ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมเล่นกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมดนตรีต้านยาเสพติด ผ่านช่องทาง Facebook ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อ การได้รับการยอมรับ ครูผู้สอนวิชาพลศึกษา นายฉัตรชัยชูยวงศ์ ได้รับเชิญเป็นโค้ชผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันนักกีฬาวอลเลย์บอลให้แก่หน่วยงานต่างๆ ครูผู้สอนวิชาดนตรี นายนพดล ปาจิต ได้รับเชิญเป็นวิทยากรเล่นดนตรีไทย และเป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนให้แก่หน่วยงานต่างๆ รางวัลที่ได้รับ ด้านกีฬาได้รับรางวัลต่างๆ จากการแข่งขันกีฬานักเรียนเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ระดับจังหวัด ประจำปี 2567 ด้านดนตรีได้รับรางวัลต่างๆ จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567